คมธรรมจากพุทธโอวาทก่อนปรินิพพาน 11 เหยื่อของโลก ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย ลาภและยศนั้นเป็นเหยื่อของโลก ที่น้อยคนนักจะสละและวางได้ จึงแย่งลาภแย่งยศกันอยู่เสมอ เหมือนปลาที่แย่งเหยื่อกันกิน แต่หารู้ไม่ว่าเหยื่อนั้นมีเบ็ดเกี่ยวอยู่ด้วย หรือเหมือนไก่ที่แย่งไส้เดือนกัน จิกตีกัน ทำลายกัน จนพินาศกันไปทั้งสองฝ่าย น่าสลดสังเวชจิตยิ่งนัก ถ้ามนุษย์ในโลกนี้ลดความโลภลง มีการเผื่อแผ่เจือจานอบอ้อมอารี ถ้าเขาลดโทสะลง มีความเห็นอกเห็นใจกัน มีเมตตากรุณาต่อกัน และลดโมหะลง ไม่หลงงมงาย ใช้เหตุผลในการตัดสินปัญหาและดำเนินชีวิต โลกนี้จะน่าอยู่อีกมาก แต่ช่างเขาเถิด หน้าที่โดยตรงและเร่งด่วนของพวกเธอคือ ลดความโลภความโกรธ และความหลงของเธอเองให้น้อยลง แล้วจะประสบความสุขสงบเยือกเย็นขึ้นมาก เหมือนคนที่ลดไข้ได้มากเท่าใด ความสบายกายก็มีมากขึ้นเท่านั้น